ในในช่วง สองสี่เจ็ดห้า เป็นต้นมาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยอาจจะต้องแบบเวลาเราพูดคำว่าหายแล้วหาเนี่ย คือเรื่องบางเรื่องที่มันหายไปอาจจะเป็นเรื่องดี แบบว่าแน่นอนว่าอย่างเช่นอ่า สถาปัตยกรรมของคณะราษฎรเอยศาลาเฉลิมไทยเอยหรือว่า อ่าอนุสาวรีย์ปราบกบฏบวรเดชอย่างเงี้ยหายไปเงี้ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่น่ากังวล แต่ถ้าสิ่งบางสิ่งที่หายไปเนี่ย บางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงว่าสังคมมันมีวิวัฒนาการมันมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น จนสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันได้หายไป แต่ถ้าวันใดมันกลับมาเนี่ยอาจจะต้องกังวลมากกว่า อย่างเช่นคำของคำที่คำพระคลังข้างที่อย่างเงี้ย ที่เป็นคำสมัยรัฐจารีตรักศักดินากลับมาอีก มันก็น่ากังวลว่าต่อไปจะมีจตุสดมกลับมาไหมจะมีเวียงวังคลันนากลับมาไหมอย่างเงี้ย มันก็มันก็สะท้อนสังคมได้เหมือนกันนะครับ ว่าสิ่งที่มันหายไปมันอาจจะดีก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงก่อน สองสี่เจ็ดห้า ครับ ก็มีขบวนการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้หญิงออกมาต่อสู้ขับเคลื่อนว่า เอ๊ะ ผู้หญิงเนี่ยได้ประกอบอาชีพนอกบ้านแล้วเป็นครูเป็นอาจารย์เนี่ย แต่ปรากฏว่าไม่ถือว่าเป็นข้าราชการสัญญาบัตร ไม่ได้บำเหน็จไม่ได้บำนาญ เงินเดือนก็น้อยกว่าผู้ชาย ก็นำไปสู่การเขียนหนังสือการเขียนบทความในนิตยสารสตรีครับต่อสู้ เรียกร้องว่าผู้หญิงควรจะได้บำเหน็จบำนาญควรจะได้เงินเดือนเท่าผู้ชาย ก็ไม่ได้รับความสนใจจาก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 รัฐบาลกษัตริย์ในช่วงเวลานั้น จนกระทั่งเปลี่ยนแปลงการปกครอง รัฐบาลของพญาพหลพยุหเสนาก็เลยออกพรบจัดระเบียบข้าราชการขึ้นมานะครับ ก็เลยทำให้ข้าราชการหญิง ครูผู้หญิงเนี่ยได้เงินเดือนเท่ากับครูผู้ชาย ได้บำเหน็จบำนาญเหมือนกับครูผู้ชายเกิดความเท่าเทียมกันขึ้น ตรงนี้ก็จะไม่เราก็จะไม่เห็นแล้วว่านักเคลื่อนไหวสิทธิสตรีที่เกี่ยวกับครูหรือว่าข้าราชการจะออกมาพูดในประเด็นนี้อีก มันจึงหายไปในช่วงเวลานั้น หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง เป็นต้นมา ก็มีประเด็นในเรื่องของรัฐบาลคณะราษฎรนะครับ ก็ออกหนังสือประเภทที่เรียกว่าหนังสือชื่อว่าคู่มือสมรส หรือว่าสำนักงานสื่อสมรสขึ้นมาสำนักงานสื่อสมรสก็จะเป็นคล้ายๆกับ Tinder โดยภาครัฐ ที่ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นเป็นผอ.แล้วก็รวบรวมประชารายชื่อประชากรในแต่ละพื้นที่อะครับว่ามีรูปพรรณสันฐานยังไงการศึกษาหน้าตายังไงชอบแบบไหนแล้วเดี๋ยวรัฐบาลหน่วยงานตรงนั้นเนี่ย จะเป็นผู้จัดหาคู่ให้ประชาชนได้สมรสกันหรือว่าจัดงานแต่งให้นะครับก็ก็เป็นช่วงเวลาของความพยายามที่รัฐเข้ามาจัดการเนื้อตัวร่างกายรัฐเข้ามาจัดการในเรื่องของการเจริญพันธุ์ของประชาชนในช่วงเวลานั้นและในเวลาเดียวกันในตอนนั้นเนี่ยนะครับก็มีคู่มือประเภท อืม หลักปฏิบัติของสามีภรรยา ออกมาด้วยคู่กับหนังสือคู่มือสมรส ในช่วงเวลานั้นก็หลักปฏิบัติก็จะบอกว่าผู้ชายควรจะปฏิบัติกับผู้หญิงอย่างไง ควรจะหยอกเอินล้อเล่นคุยเล่นกันผู้หญิงให้พาผู้หญิงออกงานสังคมร่วมกันเป็นคู่ชีวิตซึ่งกันและกันนะครับ มันก็สะท้อนให้เห็นว่ามันมีความพยายามที่จะพัฒนาวัฒนธรรม ไม่อยากไม่กล้าใช้คำใหญ่ประเภทคำว่าปฏิวัติวัฒนธรรมนะครับ แต่มันก็ใกล้เคียงกันอยู่ดีตรงที่พยายามจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงมันมีความเท่าเทียมกันมากขึ้น ให้ผัวเมียเป็นเหมือนคู่ชีวิตกันมากขึ้น ไม่ใช่เมียเป็นคนที่คอยเหมือนแบบ ดูแลผัวเป็น เป็น เมียทาสเป็นเมียที่คอยเหมือนแบบโอ๊ยตื่นก่อนนอนหลังคอยปฏิบัติพัดวีผัวอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความพยายามที่จะสร้างความเท่าเทียมตรงนี้ด้วย ขณะเดียวกันเมื่อเรากลับไปอ่านงานของอาจารย์ปรีดีนะครับผมอ่าโครงการ จะ <laughs> เต้นตาม โครงการปฏิ โครงการปฏิไออะไรอะเศรษฐกิจอะสมุดปกปกเหลืองปกขาวเออเขาโครงเศรษฐกิจเออเขาโครงเศรษฐกิจนะครับอาจารย์ปรีดีก็บอกว่าอาชีพประเภท พยาบาล ผู้อนุบาลเด็ก คนขายของจิปาถะยิบย่อย คนขายของชำเนี่ยควรจะสงวนอาชีพนี้ให้กับผู้หญิง มันก็สะท้อนให้เห็นว่ามัน อาจารย์ปรีดีพยายามจะสร้างความเป็นธรรมทางเพศให้กับในช่วงเวลาที่ผู้หญิงเริ่มมีเริ่มอ่านออกเขียนได้ เริ่มคำนวณเลขเป็น และออกมาใช้ชีวิตทำงานนอกบ้านมากขึ้น ก็ควรจะมีพื้นที่ในการที่จะกำหนด สัดส่วนให้ผู้หญิงได้ทำงานตรงนี้มากกว่าผู้ชาย อาจารย์ปรีดีเขียนไว้ว่าให้ในกรณีที่ไม่มีเพศชาย ไม่มีเพศหญิงก็ให้เพศชายเข้าไปทำและในช่วงเวลาประมาณทศวรรษ สองสี่แปดศูนย์ นะครับ ก็มีหนังมีบทความที่ใช้คำว่า ชื่อเอ่อ นมคนสำหรับลูกคน เพื่อที่จะให้ สอนแม่ครับว่าให้นมลูกด้วยนมของตัวเองไม่ใช่ให้นมวัวก็นมวัวก็สำหรับลูกวัวไปไม่ใช่ลูกคนเนี่ยครับก็เพื่อที่จะพัฒนาร่างกายกายภาพของของประชาชนให้มีความแข็งแรงด้วยนมแม่ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเข้มข้นมากในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงการปกครองในช่วงเวลานั้น และมันหายไปในยุคปัจจุบันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าเราตระหนักได้ถึงเรื่องของสุขอนามัยการเลี้ยงดูลูกนะครับการให้นมลูก สองเราตระหนักได้ถึงความเท่าเทียมระหว่างสามีภรรยา การที่จะอยู่คู่กันเป็นคู่ชีวิตไม่ใช่เหมือนแบบเป็นความสัมพันธ์ผัวเมียแบบชนชั้นศักดินาสมัยก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองที่เมียก็เป็นผู้ที่หนึ่งบำเรอกามสองเป็นคนที่คอยรับใช้ปฏิบัติพัดวีผัวอะไรเหล่านี้ไปนะครับมันก็สะเทสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่มีพัฒนาการมากขึ้นและแรงกระเพื่อมหรือว่าแรงผลักดันอย่างหนึ่งก็คือคณะราษฎรเช่นเดียวกันในช่วงทศในปีสองสี่เก้าสี่นะครับ อ่ารัฐบาลก็ถ้าเรานับว่า หลังรัฐประหารสองสี่เก้าศูนย์ยังคงเป็นการเมืองของคณะราษฎรอยู่นะครับในปีสองสี่เก้าสี่เนี่ยก็มี อ่าโรงพยาบาลหญิงเกิดขึ้น มาทั้งนี้ก็เพื่อจะรับ อ่าผู้หญิงที่เรียนความมีความรู้เรื่องของการผดุงครรภ์เรื่องของสุขอนามัยการเลี้ยงเด็กเนี่ย เพื่อที่จะไปทำงานที่นั่นแล้วก็คอยดูแลสุขภาพร่างกายผู้หญิงและเด็กในช่วงเวลานั้นโรงพยาบาลหญิงเกิดในปีสองสี่เก้าสี่นะครับพอต่อมาเนี่ยในปีสองห้าหนึ่งเก้า หลังจากที่คณะราษฎรเนี่ยหมดอำนาจไปแล้วทุกๆคนเนี่ยนะครับก็ รัฐบาลก็เปลี่ยนให้โรงพยโรงพยาบาลหญิงเนี่ยเป็นโรงพยาบาลสหแล้วก็รัชกาลที่เก้าก็เปลี่ยนชื่อโรงพยาบาลหญิงเป็นโรงพยาบาลราชวิถีนะครับก็เลยทำส่วนอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของการที่ไม่เพียงแต่ จะทำให้ เราจะเห็นได้ว่าอย่างที่อาจารย์ชาตรีบอกว่าสถาปัตยกรรมต่างๆโครงสร้างต่างๆสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่เป็นมรดกของคณะราษฎรเนี่ยถูกทำลายหรือถอนหรือทำให้หายไปเนี่ยนะครับในช่วงเวลาหลังที่คณะราษฎรหมดอำนาจเนี่ยมีความพยายามที่จะลบเลือนความทรงจำของคณะราษฎรด้วยการเปลี่ยนแปลงชื่อทำให้ผลผลิตหรือผลงานหรือมรดกของราษฎรเนี่ยหายไปเรื่อยๆตรงนี้สิ่งนี้ก็เรียกว่ามันเป็นการทำให้หายไปครั้นที่เราจะมา ทำให้กลับมาเนี่ยบางครั้งเราอาจจะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราจะเอาเค้าโครงเศรษฐกิจกลับมามันก็ไม่สามารถใช้ได้ในบริบทปัจจุบันเราจะกลับไปพูดถึงเรื่องของอ่า รัฐธรรมนูญในสมัยสองสี่เจ็ดห้า มันก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะเอามาใช้ในในยุคปัจจุบันได้มันอาจจะต้องมีมีบางสิ่งบางอย่างที่หายไปในรัฐธรรมนูญฉบับเก่าๆที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งของคณะราษฎรเองแต่ว่าถ้าเรามองไปถ้าเราจะมองหาอนาคตข้างหน้านะครับ ผมคิดว่าเราอาจจะต้องกลับไปมองด้วยว่าอะไรที่มันหายไปและอะไรที่มันไม่มีแต่แรกเราสามารถถ้าเราตอนนี้เราน่าจะให้ความสำคัญกับ อนาคตการหาอนาคตข้างหน้าก็คือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาชนมากขึ้นเนี่ยนะครับว่าเราจะเอาบทเรียนเอาสิ่งที่ขาดหายไปหรือสิ่งที่ไม่เคยมีในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆฉบับตั้งแต่ชั่วคราวสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยกลับมาใช้ยังไงเค้าโครงเศรษฐกิจมันมีบางเรื่องที่ดีบางเรื่องที่อาจจะไม่สามารถใช้ได้เราจะกลับหยิบมาใช้ยังไงได้บ้างในรัฐธรรมนูญอนาคตที่เรา ตั้งใจที่จะร่างร่วมกันนะครับ เกินเวลาไปหรือเปล่าไม่ทราบ
ยังยังไม่เกินค่ะเพราะว่ามี timer คอยชูป้ายให้ค่ะก็ขอบคุณพี่ปกป้องมากเลยนะคะเมื่อกี้